สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับก็ตามสัญญานะครับเห็น request กันมาเยอะนะครับบอกพี่จัดชุดไบสันให้ผมหน่อยนะครับขอแบบหล่อๆงบไม่เกิน 2,000 นะครับ อ้าวมาผมจัดให้เลยแล้วกันนะครับกับชุดไบสันนะครับปี 2021 นะครับ All New Bison S2 นะครับอย่างโหดนะครับจับคู่กับรอก Spider Bison นะครับหรือเจ้าแมงมุมดำนะครับ ตัวนี้เป็นรอกหยดน้ำนะครับตัวใหม่ล่าสุดจากค่ายไบสันนะครับ ถือว่าเก็บงานมาค่อนข้างแบบสวยนะครับเก็บงานมานี่สู้ตัวแพงได้เลยนะครับแล้วก็ชุดตรงชุดแต่งเนี่ยเข้ากับคันเบ็ดเลยนะครับอย่างโหดนะครับชุดนี้นะครับ ก็จะจัดโปรให้นะครับ เดี๋ยวใครอยากจะฟังรอกนะครับรอ EP หน้านะครับผมทำรีวิวรอกอย่างเดียวไว้แล้วนะครับก็ตัวนี้ มาเริ่มที่คันก่อนแล้วกันนะครับกับเจ้าคันไบสัน S2 นะครับ เข้ามา2เวทนะครับ87กับ10 20นะครับก็เลือกให้เข้ากับการใช้งานของเรา นะครับมือใหม่ผมแนะนำให้ซื้อ87นะครับเวทกำลังดีนะครับตีแบบผิวๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าหมายลกนะครับถ้าหมายลกหรือตั้งใจไปเฝ้าไอโดนะครับ หรือว่ามันเป็นพวกแนวหญ้าแนวสาหร่ายเยอะๆนะครับก็ซื้อ10 20ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ โอเค นะเราผ่านคันก่อนนะครับเอาให้ดูความสวยช้าๆนะครับก็ตัวนี้จะเป็น All New Bison S2 นะครับปี 2021 ได้รีซีทแต่งตัวใหม่นะครับมาพร้อมชุดแต่งตัวใหม่นะครับ อย่างโหดแล้วก็การเก็บด้ายนะครับเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นด้ายปูดๆเดี๋ยวนี้ก็เก็บมาเนียนมาก ไกด์ดีเลยนะครับเปลี่ยนหัวท็อปทรงตีเหยื่อปลอมให้เรียบร้อยไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนอีกนะครับคันเป็นแบงก์กาไฟ 100% นะครับหายห่วงนะครับ มาเรามาที่รอกนะครับตัวปี 2021 พอจับคู่กับคันแล้วมันอย่างโหดเลยนะครับกับเจ้าไบสันสไปเดอร์นะครับลูกปืน5+1 สแตนเลสนะครับพลังเบรกอยู่ที่8กิโล นะ สีดำเงินนะครับ อย่างสวย รูปทรงก็เหมือนตัวแพงเลยนะครับบอกไว้ก่อนเป็นระบบหน่วงแม่เหล็กโคตรเท่เลยครับ นี่ลื่นปึ๊ดนะครับเบรกเนียนนะครับโอ้หมุนแล้วแบบ feeling นี่แบบตัว 2-3 พันเลยนะครับเนียนมากตัวนี้ผมบอกได้เลยนะครับแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบา นะครับ ก็จะเข้า match ชุดกับคันไบสัน S2 ตัวปี 2021 อย่างโหดนะครับตัวนี้บอกได้เลยนะครับควรจะต้องมีนะครับ gear ratio อยู่ที่ 7 พลังเบรกอยู่ที่ 8 กิโลนะครับ ฉะนั้นงานชะโดนะครับหายห่วงนะครับช่วงนี้ใครที่มีทริปจะไปล่าไอโดนะครับหายห่วง นี่ให้ดูนะครับสวยครับตัวจริงสวยมากแล้วก็ขนาดกำลังพอดีมือนะครับมือใหม่ผมว่าควรจะมีไว้นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจัดให้นะครับราคาไม่แรงนะครับนี่ อ่ะ มาก็มีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับตัวนี้แถม spool ตื้นให้อีก1ลูกนะครับสำหรับมือตีเหยื่อเล็กนะครับพวกมือกระสูบนะครับกระสูบน้ำไหลใส่ทัก P1 นะครับก็ใส่ spool ตื้นนะครับใส่ PE1 P 0.8 นะครับ ส่วนตัวนี้ ก็เป็น spool ลึกปกตินะครับก็ใส่ PE2 กับ P3 ได้เลยนะครับก็อยู่ที่เรานะครับว่าหมายมันโลกมากไหมนะครับ ปลาที่เราไปเฝ้ามันไซส์ใหญ่ไหมนะครับ ก็เลือกให้เข้าการใช้งานเพราะเขามี spool ให้2ลูกอยู่แล้วนะครับก็เปลี่ยนแล้วกันนะครับให้เข้าการใช้งานนะตอบโจทย์ครับน็อบยาง EVA นะเดี๋ยวรอกผมจะทำ EV E review ตัวเต็มให้นะครับอันนี้เรามาเป็นชุดก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า ลูกค้าถามกันมาเยอะครับช่วงนี้ล็อกดาวน์นะครับกลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับบางคนก็โดนพักงานยาวๆไม่มีอะไรทำครับ ก็ออกไปหาปลาช่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าฝนตกๆอย่างนี้นะครับไปล่าช่อนล่าชะโดกลับมาให้ครอบครัวกิน ก็ตกแล้วได้มาก ถ้าได้เยอะก็ปล่อยบ้างนะครับ นะก็จะได้มีให้คนอื่นเขาตกแล้วก็ จะได้ให้เขาสืบพันธุ์ต่อไปนะครับเพราะน่าจะเป็นช่วงฤดูวางไข่นะครับก็ยังไง นะครับแบ่งๆกันตกนะครับได้เยอะ ถ้าได้เยอะปล่อยบ้าง นะครับเอาแค่พอกินนะครับจะได้มีไว้ให้เราตกต่อไปนะครับเวลาออกไปตกปลานะครับอย่าลืมใส่แมสนะครับ ป้องกันให้รักษาตัวเองด้วยนะครับเป็นห่วงทุกคนนะครับเพราะตอนนี้เราอยู่ในโควิดซีซั่น4แล้วนะครับ เราไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับยอดผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ชุดนี้ผมจะจัดให้นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าลุงแกจะล็อกตอนไหนเหมือนกันนะครับก็จะรีบจัดให้แล้วกันนะครับ ก็ถึงสิ้นเดือนนะครับมาผมรวมให้ รอกนะครับ990 บาทนะครับคัน790 บาทบวกค่าส่ง150ครบชุดนะครับจะอยู่ที่ 1,930 บาทนะครับเอาอย่างนี้นะครับง่ายๆนะครับเพราะว่า ผมตั้งใจจะเอามาแบบจัดเป็นเซตนะครับเพื่อให้คนที่แบบกลับบ้านนะครับบางทีอยู่บ้านเหงาๆนะครับก็ออกมาตกปลาคลายเครียดนะครับจะได้ไม่เครียดกันจนเกินไปนะครับแต่อย่าลืมป้องกันตัวเอง ผมแถมสาย PE นะครับเบอร์2ให้นะครับ รับแรงดึงได้30ปอนด์นะครับก็ม้วนนี้อยู่ที่300บาทนะครับเอางี้ผมคิดไปครบชุดเลยนะครับ 1,990 บาทนะครับ ย้ำนะครับรวมสาย PE แล้วนะครับ 1,990 บาทนะครับตะกี้ผมคิดให้นะครับมัน 1,930 เนาะบวก300จะเป็น 2,230 นะครับเอาอย่างนี้ ถือว่าช่วยกันนะครับช่วงโควิดซีซั่น4นะครับก็อยากให้ทุกคนคลายเครียดนะครับแล้วก็ได้ปลากลับมาให้ครอบครัวกินนะครับคิดไป 1,990 บาทรวมส่งเรียบร้อยนะครับกับเจ้าชุดไบสันกระทิงดำนะครับปี 2021 นะครับ ย้ำนะครับ 1,990 บาทรวมส่งนะครับแถมฟรีสาย PE ไปให้เลยนะครับนะหรือใครอยากได้สายเบอร์เล็กกว่านี้ก็แจ้งได้นะครับจะใครอยากได้ PE 1นะครับหรือใครโหดจัดนะครับหมายลกก็เอา PE 3ไปนะครับ จัดให้ได้หมดนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ งบ 1,990 บาทนะครับ 1,990 บาทคุณก็จะได้คันไบสัน ตัวใหม่ล่าสุดปี 2021 นะครับน้ำหนักเบานะครับ รอกไบสันสไปเดอร์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับแถมฟรี spool ตื้นนะครับความจริงซื้อ spool ลูกหนึ่งก็ 700-800 แล้วนะครับสาย PE อีก1ม้วนครับมูลค่า300 บาทนะ ก็ รีบหน่อยนะครับผมจัดให้แค่20ชุดนะครับถือว่าเป็นโปรโมชั่นโควิดแล้วกันนะครับ โอเคไม่อยากให้พลาดนะครับกับชุดนี้นะครับ นะ ก็ใครสนใจนะครับทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับพิมพ์มาเลยครับผมเอาหมุนซ้ายหมุนขวานะครับเอาเวท87หรือ10 20นะครับ สาย PE อยากได้เบอร์2เบอร์1เราเลือกมาได้เลยครับ ตามใจเลยครับตอนนี้นะครับ อยากให้ทุกคนหายเครียดนะครับก็มีอะไรทำออกไปตากแดดบ้างนะครับจะได้สุขภาพแข็งแรงนะครับอย่าลืมป้องกันตัวเองนะครับแมส ข้อสำคัญนะครับแมสต้องใส่ตลอดเวลานะครับอย่าลืมล้างมือด้วยนะครับแล้วก็ อย่าไปคุยกันมากนะครับก็ตกใครตัวใครตัวมันได้ปลากลับบ้านกินก็โอเคนะครับ ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ